เพราะว่าสายตานั้นไม่อาจบอกรสชาติได้ครับ ผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญครับ อยู่กับรถเข้าใหม่เหมือนเดิมอีกหนึ่งคันครับ เป็น Toyota Vios 1.5 entry ปี 2019 จดปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นแรร์ไอเทมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เรื่องของสภาพนะครับ เกรด A แน่นอน ราคาเราตั้งอยู่เพียงแค่ 319,000 นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 ตลอดอายุสัญญาฮะ และที่สำคัญครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับว่าสภาพคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ บอดี้เป็นอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมรถคันต่อๆไปของเรานะครับ ไปชมกันฮะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัว Entry นะครับปี 2019 จดปี 2022 นะครับ ซึ่งเป็นรถซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย ด้วยความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และผู้ที่เริ่มต้นซื้อรถมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ประเภทรถซีดานขนาดเล็ก Subcompact Sedan เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ ต้องบอกเลยว่าแรงม้านะครับคันนี้อยู่ที่ 108 แรงม้านะ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ 140 ตันนิวตันเมตร 200 รอบต่อนาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อม Sequential Shift ระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ เราก็มาดูในเรื่องของการดีไซน์ด้านนอกนะฮะดีไซน์ด้านนอกที่ทันสมัยไฟหน้าฮาโลเจนกระจังหน้าเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าภายในกว้างขวาง ระบบช่วยการทรงตัว VSC และ TRC อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 16-18 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการขับขี่ ในปี 2019 นั้นนะครับ ราคาเปิดตัวรุ่น Entry อยู่ที่ประมาณ 609,000 นะฮะ ณ เวลานี้ต้องบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ สรุปนะครับ หากคุณกำลังมองหารถที่ทนทานและดูแลง่ายประหยัดน้ำมัน Toyota Vios 1.5 Entry ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ นะครับ เราก็มาดูนะครับของเจ้า Toyota Vios นะครับตัว 1.5 ตัว Entry ปี 2019 จดปี 2022 คันนี้นะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ เป็นหลอดไส้ทั่วไปนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ แล้วก็คือมีอัตราการซ่อมเนี่ยนะครับที่ราคาค่อนข้างถูกนะ และตัวนี้เป็นโฉม TNGA กระจังหน้าโลโก้ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้นะครับ ไม่มีไฟ daytime นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าประหยัดและที่สำคัญคือเขาเรียกไง ออปชั่นไม่เยอะนะครับ การซ่อมบำรุงหรือการดูแลรักษาก็ไม่ซับซ้อนนะฮะ เรามาดูที่บอดี้รถกันนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นเครื่อง 1.5 นะครับ Duo VVTi เกียร์ 7 สปีดนะฮะ เห็นไหมฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ ดูไล่ดูนะครับ ตัวโครงของบอดี้นะครับ เห็นไหมด้านในไม่ได้แกะไม่ได้ถอดนะครับ ข้อต่อเดิมนะ ฝากระโปรงมีถอดมาทำสีเรื่องปกตินะครับ ต้องบอกเลยว่าสีดำอดไม่ได้นะครับ ในเรื่องของริ้วรอยหรือขนแมวต่างๆนะ ไล่มาที่คานหน้านะครับ นี่ คานหน้าเดิม ซุ้มโช้คเดิมนะครับ บอดี้ ส่วนด้านซ้ายนี่นะครับ มีการแกะนะครับ แกะชิ้นนี้ออกมาทำนะครับก็อดไม่ได้ครับปกติแต่คานหน้าก็ยังเป็นยังคงเดิมอยู่นะฮะแล้วก็ซุ้มโช้คนะฮะก็ยังเดิมนะครับไล่มานะ เครื่องเห็นไหมครับดูสะอาดสะอ้านเห็นไหม นะครับไม่มีสนิมเกาะนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ ฉนวนกันความร้อนก็ยังเดิมอยู่นะครับลอนนะ ลอน แล้วก็ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสติกเกอร์รองยางนะครับก็ยังอยู่ นะ ฮะ ก็จัดได้ว่า body นะครับก็มี ทำสีบ้างนะท่านผู้ชมคือทำสีบ้างโดยปกติของมันแล้วนะเพราะว่าอดไม่ได้นะครับ เราก็มาดูนะครับในส่วนของแก้มนะครับ แก้มนี้ก็บางๆนะครับแก้มเดิมแต่ว่า เก็บสีมาบ้างส่วนล้อนะก็จะเป็นล้อสเปคโรงงานเลยนะครับจะเป็นล้อกระทะฝาครอบแบบนี้ขอบ15นะไล่มาที่กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดธรรมดานะครับหลอดไส้ทั่วไปนะครับกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบเสียบแล้วก็เป็นกุญแจรีโมททั่วไปนะฮะ นี่ครับ body ไม่เคยมีเคาะนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ นะครับตัวแผ่นเพจนะฮะยังไม่เคยแกะ นะครับแผ่นเพจยังอยู่ ไม่เคยแกะ เบาะก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะฮะสีดำนะตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับด้านหน้าสัมผัสจะเป็นสีเทานะระบายอากาศได้อย่างดีนะครับเวลาที่รถจอดอยู่กลางแดดนะครับถ้าเป็นเบาะผ้ามันก็จะช่วยในเรื่องของความร้อนเรานั่งเนี่ยนะครับก้นก็จะไม่ร้อนมากนะ ดูด้าน body ตัวนี้นะครับนี่ เม็ดอาร์คเห็นไหมครับยังอยู่ นะครับตัวหนีบนะตัวคีบนะครับตัวนี้สีเดิมสีรองพื้นโรงงานนะครับยังอยู่นะ แล้วก็เบาะผ้าด้านหลังนะครับก็ยังตึงๆส่วนเรื่องของสีนะครับอดไม่ได้ครับสีดำนะฮะนะแต่ว่า เรารีวิวให้ท่านดูก่อนนะครับท่านผู้ชมดูก่อนว่าสภาพรถนะครับตอนที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นสภาพรถนะไม่ได้แบบว่าโอเครถชนมาหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะครับนะฮะ ด้านท้ายนะครับไฟท้าย เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบ LED แบบนี้นะครับ ไล่มาตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้นะครับกระจกด้านหลังนะครับมีตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะฮะ สี นะครับโครง body หลังนะครับฝากระโปรงหลังเดิมนะฮะ ส่วนเรื่องของ body ประตูทั้ง4บานนะครับผมก็แกะดูทุกบานนะครับเหมือนกับหลายๆคลิปแต่ต้องบอกเลยว่า <coughs> ตัวนี้นะ warranty ซ่อมศูนย์นะครับเขาจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าเรามีถ้าท่านผู้ชมนะครับชมมาจากคลิปนี้นะเรามี warranty ซ่อมศูนย์ติดรถให้ทั้งหมด4ปีนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยแล้วก็มีบริการรถฉุกเฉินให้อีกนะครับอีก4ปีด้วยนะเรามาดูภายในกันนะครับ ด้านนี้นะครับที่มีนะฮะก็จะเป็นเบาะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอดมาฟอกใหม่หมดนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นวัสดุขึ้นรูปแบบนี้นะฮะกระจกปรับข้างแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับเป็นออโต้เนี่ยทั้งหมดนะครับ1บานนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น กระจกไฟฟ้าทั่วไปนะครับไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 90,000 กิโลนะครับด้านหน้านะครับจอแบบ 2 ดินปกตินะครับแต่ว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ AUX ได้ฟัง FM AM ได้นะครับปกติหัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นวัสดุขึ้นรูปเป็นขั้นแบบขั้นบันไดนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้นะฮะ ก็สรุปง่ายๆนะครับเจ้า Sub Compact Sedan คันนี้นะฮะToyota Vios 1.5 ตัว Entry ตัวนี้นะถ้ามองตรงก็คือเป็นตัว rare item ไปแล้วนะครับ Toyota เนี่ยไม่ผลิตแล้วนะถ้าเรื่องของการอึดนะครับ Toyota Vios นี่อึดมากๆนะแล้วก็เรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ 5-18 กิโลต่อลิตรเลยนะฮะอยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับใช้งานแบบไหนอะไรประมาณไหนนะและที่สำคัญคือก่อนที่จะจบไปนะครับคันนี้ Toyota Vios 1.5 ตัว Entry ปี 2019 จดปี 2022 นะฮะราคาตั้งอยู่ที่ 319,000 นะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับและต้องบอกเลยว่าถ้าท่านใดที่กำลังหารถนะครับที่มีความอึดความถึกความทนนะครับ ต้อง Toyota Vios และคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีดำนี่หายากมากๆครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับท่านใดที่สนใจนะโทรมาได้ที่ 099-408-2222 ครับหรือโทรมาสายตรงมาที่ 082-726-9697 ครับผมต๋อมรถบ้านพลอยขวัญรับสายท่านเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วด้วยและที่สำคัญครับโปรโมชั่นดีๆนะครับก็คือ warranty ซ่อมศูนย์4 ปีติดรถไปด้วยเลยนะฮะแล้วเจอที่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ